โอ้ สวัสดีครับเสธ.แดงครับ
นี่ครับ
โอ้โหนี่ซ้อมกระสอบทรายไว้ขึ้นชกกับใครเนี่ยครับ
ก็ซ้อมประจำวันทุกวันอยู่แล้วฮะหลังจากออกกำลังกาย
โอ้แต่ว่าดูพละกำลังเสธ.แดงในวัยเท่าไหร่นะครับปีนี้อายุ
52ครับ
โอ้เล่นกล้ามนี้มากี่ปีนะครับเสธ.แดงครับ
ยังแข็งแรงตั้งแต่เด็กอะฮะตั้งกับเป็นนักเรียนในร้อยฮะ
นะฮะ
แต่มันตัวเล็กมันไม่มีขึ้นหรอกครับก็เล่นเล่นเอากำลังเฉยๆชุดออกรบ
อ๋อ ชุดออกรบไปเลยครับอันนี้ครับ โอ้โห
เก็บไว้
ชุดล่าสังหาร
แล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์คู่กันกับใช้อาวุธตัวนี้คุ้มกันเพื่อคุ้มกันชุด RPG
อ๋อ
สำหรับจะจอดรถล้มรถแล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆรถT54 เนี่ยแล้วยิงใส่ตอนสมัย
เสธ.แดงผ่านมาหมดแล้ว
โอ้ยหมดแล้วเข้าใจไหมฮะเวลาเราตวัดกระบี่อะกระบี่ต้องอยู่ที่ใจ
อ๋อ
กระบี่ต้องอยู่ที่ใจ
ปืนก็อยู่ที่ใจเหมือนกัน
เหมือนกันฮะสมมุติว่าปืนเนี่ยเรายิงอย่างเงี้ย พอยิงโป้งเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าเวลาปะทะกันเนี่ยกระสุนดีปืนดีหมดแต่เวลายิงกันจริงๆเนี่ยปืนติดขัด
ดังนั้นต้องฮะ
เพราะว่าหัวใจไง หัวใจไม่เต็มร้อยไง
อ๋อ ครับ
ตื่นเต้นใจมันเต้นตบปุ๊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 บ เขาเรียกขี้ขลาดตาขาวอ่ะเขาถึงต้องฝึกนักรบไม่งั้นไปอยู่โรงเรียนในร้อย7 ปีไปเรียนทำไม ไปเรียนทำผีอะไรโรงเรียนในร้อยถึง7 ปีมันต้องฝึกตั้งแต่เด็กชายเราไม่เรียนกับสหห้ามปนกับผู้หญิง7 ปีนี่เอาประชาชนทองทั่วประเทศไทยเนี่ยไปฝึกปั้นให้เป็นนักรบ ถึงจะออกจากเรียนในร้อยแล้วออกไปรบผมไม่ใช่นักการเมืองนะผมนักรบฉะนั้นก็ยังเห็นเป็นในพลว่ายังจะมาเล่นปืนอีกก็จะโชว์ให้ดูว่า
อ๋อนะครับ
มันจนกว่าจะกระบี่ที่ใจ
นอกจาก
ผมก็หัวใจเต็มร้อยแบบเมื่อกี้เนี่ย
เตะเลย
ปกติเนี่ยต้องวิ่งหนีเจอหมาเนี่ย
ครับ
ผมก็ ไม่ได้นุ่งเกงในผมก็มือจับไว้แล้วผมก็ตีถีบมันแบบไปถีบจมูกมันอะ3
เอ๊ะ
ตัวใช่ไหมผมก็ถีบมัน
อ๋อ
เนี่ยถีบหลังมาถีบหลังปั๊บมันกัดปั๊บปั๊บมันกระชากลงหงายท้องเลยหน้าหมามา7 ตัวมันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยพวกผู้ใหญ่พลโทพลเอกเนี่ยเขาหัวเราะเขาขำกันตอนแรกทุกคนก็ไปบอกว่าไอ้แดงโดนหมาหมูพวกพลโทพลเอกพวกแก่ๆนะฮะ
ครับ
บอกเฮ้ยเราลูกน้องไปไหนหมดโดนหมาหมูบอกที่หมาหมูเนี่ยหมาจริงๆลุมกัน7 ตัวมันเกือบไม่รอด
โอ้โหเสธ.แดงเสียฟอร์มอย่างยิ่ง ก็โอ้โหดูสิครับดูผ้าห่มเสแดงเขาสิครับ
ลงเลย นี่ลงเลย ตกกลางคืนลงเลย นิ่ง
อ๋อ
หลับได้เลยเช้าค่อยว่ากัน
รับเลย
เช้าค่อยว่ากัน
เลย
เช้า
นอนอยู่อย่างนี้ทุกวันเลยฮะ
ทุกวัน
ชีวิตเสแดงจะเป็นยังไงครับ
พอทหารเกษียณแล้วก็คือ เขาเรียกว่า Old Soldier Never Die ทหารแก่ไม่มีวันตาย
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตามภาพที่เราเห็นเนี่ยใครๆมักจะมองว่าเขาเป็นคนโผงผางเป็นคนลุยเป็นคนที่ค่อนข้างจะออกแนวแมนๆแต่เราจะมาคุยในอีกแง่มุมหนึ่งแต่เราจะคุยเรื่องน่ารักของเขาแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะผู้ทรงคุณวุฒิจากกองทัพบกพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงค่ะ
ฮะ
นี่ไงคุณเท่งกับคุณโหน่งอยากจะถามอะไรเสแดงนี่ได้เห็นตัวจริงแล้วตัวเป็นๆเลยนะเนี่ย
แหมตัวจริงท่านหล่อเหมือนกันนะ
นะเสแดงเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ผมคนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ได้ยินว่าคนโพธารามเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะมีเคล็ดลับลูกผู้ชายต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ก็จะต้องเตะกระสอบทรายเล่นกล้าม
ค่ะ
ต้องว่ายน้ำเป็นขึ้นต้นมะพร้าวเป็น
ผู้ชายที่ท่าทางอุ้ยลุยแมนเนี่ยมักจะกลัวผี
ก็ไม่ มันเคยวิ่งเฉยๆฮะแต่ก็ไม่กลัวฮะ
ตอนเด็กๆอะ นั่นแหละกลัว
โอ้ยให้ตอบเลย เราต้องกลัวแล้วล่ะ
นั่นแหละกลัวค่ะ
แหม
ตอนเป็นตอนอยู่วัดโสมนะฮะตอนอยู่วัดโสมเนี่ยผมกลับมาจากโรงเรียน ก็เดินผ่านหน้าโบสถ์คือมันเงียบก่อนอ่ะเงียบก่อนแล้วไอ้หลังคาโบสถ์มันเงียบกริบลมอ่ะมันดังติ้ง ติ้งเราก็มันอะไรดังวะติ้งคือเป็นใบโพดังแล้วพอดีเราอยากหันไปเพราะว่ามันอะไรหล่นมือตุ๊บตุ๊บเราก็พุ่งไปเลยออกเข้าคณะสามวิ่งเข้าห้อง
จริงๆแล้วเป็นอะไร
ห้อง
ผีใช่ไหม
มันก็คงจะไม้อะไรหล่นนะฮะ
แต่วิ่งไปแล้ว
แต่วิ่งก่อน
แต่ว่าต้องกลัวมันต้องกลัวไว้ก่อน
วิ่งแสดงว่ากลัวเหมือนกัน
เพราะผีนี่มันอมตะนี่มันต้องกลัวไปก่อน
เนี่ย
นี่ใครไม่กลัวผี
ผีอมตะ
หรือไม่เสแดงชอบทานอะไรเป็นพิเศษมั้ง
ที่คุณแม่ทำให้ก็ จะเนื้อย่างกับแกงจืดเลือดหมูคือถ้าเลือดดีเนี่ยหมายว่าเลือดอร่อย
ฮะ
คุณแม่ก็จะเอาเลือดหมูมาให้นั้น
มาทำเป็นแกง
มาทำแล้วก็เนื้อย่างก็ต้องย่างเองแล้วมันจะเป็นย่างถ่านสมัยก่อนมันอร่อยฮะ
ฮะ
ต้องย่างถ่านแล้วมัน น้ำตกอ่ะมันจะตกมาก็อันนั้น
ชอบทานมากเลย
แล้วก็ทำน้ำปลาพริกมะนาวให้
แค่นั้นคุยเรื่องหนังสือของเสแดงเสแดงมีทั้งหมดตอนนี้กี่เล่มแล้วคะ
มีทั้งหมดตอนนี้7 เล่ม
7 เล่มแต่ละเล่มนี่เป็นภาคใช่ไหมคะภาค 1 ถึงภาค 7
ภาค 1 2 3 4 5 6 7
แต่ละภาคมันต่างกันยังไงฮะ ใช้ชื่อเดียวกันหมดหรือเปล่าฮะ
ฮะไม่ภาคหนึ่งก็เป็นเรื่องของการขัดแย้ง
ใช้ชื่อว่าลูก
แล้วก็มันจะมีภาคเช่น
ภาคหนึ่ง
ต้องดูฮะคือ
ต้องมาดูตรงนี้ นี่อันนี้เปรี้ยวรูปคมเสือแดงอันนี้แบบเป็นแรมโบ้นะอย่างนี้แรมโบ้ไหมคะคล้ายๆลักษณะนั้นเป็นการ์ตูนนะคะ
ครับ ครับเป็นแรมโบ้ ครับแล้วก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
เนี่ยฮะ จากเด็กวัดโสมสู่รั้วแดงกำแพงเหลือง
ตอนเสไปวัยเด็กๆชอบดูความบันเทิงอะไรครับ
สมัยก่อนเขาจะมี จำบะ สมัยนี้ไม่มีละ
รู้จักไหม รู้จักไหม
จำบะเป็นไงผมเคยได้ยินเหมือนกันแต่ยังไม่เคยเห็น
เคยได้ยินเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็น
มันจะมีเพลงเงี้ยวงดนตรีเงี้ยวงดนตรีตีชึ่ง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 จะเป็นอยู่จังหวะเดียวฮะชึ่ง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 แล้วก็ออกมาเต้นสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาบาทเดียวขี้เหนียวทำไม
สองเท้า
อายครูอดรู้วิชาอายแม่ค้าอดกินขนมอายผมอดดูของดีคนก็จะ
เสียบาทเดียวเนี่ยนะคะ
ตีตัวเข้าไป สวยจริงนะน้องสาว ผิวขาวเหมือนกับแม่แตงล้มใบ ทำบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไลบาดหัวใจหนุ่มหนักหนา บ้านอยู่ทางทิศไหน สงสัยจะเป็นแต่เทพธิดา จำแรงแปลงร่างลงมา ล่อหลอกวิญญาให้ข้าเป็นบ้าข้างตาย ถึงข้าเป็นหนุ่มบานา หนังสือหนังหาอ่านออกสบายข้าได้อ่านหนังสือนิยายเขาว่าใจทำด้วยความสวยเปิดพริ้ง หนุ่มสุพรรณฟันว่า สงสารข้าบ้านแม่ยอดหญิง ดวงใจ ฟันไฟรักจริงก็อาบแอบปิงก็จริงแม่แตงล้มใบ